ย้อนกลับไปสู่อดีตอันไกลโพ้น นานแสนนาน ชั่วกัปชั่วกัลป์ ได้มีมานพหนุ่มผู้หนึ่ง แบกมารดา ลอยคออยู่ในมหาสมุทร เป็นเวลาถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน เนื่องจากเรืออับปาง ความยากลำบากและทุกขเวทนาที่ได้รับในเวลานั้น ทำให้เขาเกิดความตระหนักถึงชีวิตที่ผ่านมา บางครั้งก็สุข บางครั้งก็ทุกข์ การดำเนินชีวิตมันช่างยากนัก ต้องต่อสู้ อดทน ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ชีวิตจึงจะประสบความสุขความสำเร็จได้ ตัวเราเองก็เป็นเช่นนี้ คนอื่นๆก็ไม่แตกต่างกัน ทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจอันแน่วแน่ว่า หากรอดจากความตายในมหาสมุทรไปได้ในครั้งนี้ จะมุ่งมั่นสร้างความดี นำพาตนเองและช่วยเหลือผู้คนทั้งหลาย ให้หลุดพ้นจากความทุกข์อย่างถาวร เพื่อพบเจอกับความสุขที่แท้จริง เป็นความสุขที่ไม่กลับมาทุกข์อีกเลย จากชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ผู้เฝ้าเพียรสร้างคุณงามความดี ครั้งแล้วครั้งเล่า เวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปถึง ยี่สิบอสงไขยและอีกแสนมหากัประหว่างที่เวียนว่ายตายเกิด สั่งสมบ่มบารมีของตนเองอยู่นั้น เขาได้มีโอกาสสร้างมหาทานบารมี กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มากกว่าห้าแสนพระองค์ ในที่สุด มโนปณิธานที่จะนำพาตนเองและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ให้รอดพ้นจากความทุกข์ ก็ถึงที่สุดแห่งความปรารถนา ภพชาติสุดท้ายที่จะไม่ต้องเกิด แก่ เจ็บ ตาย ก็มาถึง มานพหนุ่มผู้นี้ได้มาเกิดเป็น เจ้าชายสิทธัตถะ ผู้พรั่งพร้อมบริบูรณ์ ในทุกสิ่งที่มนุษย์ทุกคนในโลกปรารถนา แต่ด้วยบุญญาบารมีที่เต็มเปี่ยมแล้ว และด้วยมโนปณิธานอันแรงกล้า ที่จะนำพาตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้รอดพ้นจากภัยในวัฏสงสาร เจ้าชายสิทธัตถะจึงสละทุกสิ่ง ออกบวชเพื่อแสวงหาหนทางแห่งการตรัสรู้ธรรม
ในวันที่พระมหาบุรุษจะตรัสรู้ธรรมนั้น ทรงประทับนั่งคูบัลลังก์ หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก มีพระทัยตั้งมั่น โดยตั้งสัตยาธิสถานว่า แม้เนื้อและเลือดในสรีระของเรา จะแห้งเหือดไปจนหมดสิ้น จะเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที หากเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ก็จะไม่ลุกจากที่เด็ดขาด พญามาร ล่วงรู้ถึงความคิดนั้น ก็อดรนทนไม่ได้ จึงรวบรวมเหล่าเสนามาร และไพร่พลมารทั้งหมด ยกทัพมาขัดขวางพระบรมโพธิสัตว์ โดยมีเทพบุตรมาร ขี่ช้างคีรีเมขสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโยชน์ เนรมิตแขนตั้งพันพร้อมอาวุธนานาชนิด เห็นดังนั้น พระบรมโพธิสัตว์ จึงทรงรำพึงออกมาว่า มารเหล่านี้ ยกทัพมามากมายมหาศาล เพราะมุ่งหมายที่จะทำลายเราผู้เดียว ในที่นี้ เราไม่มีพวกพ้องบริวาร มีแต่บารมีที่เราสั่งสมมาเท่านั้น ที่เป็นเสมือนกับบริวาร ที่เราชุบเลี้ยงมาตลอดกาลยาวนาน แล้วพระองค์ก็ทรงนึกถึงบารมีทั้งสามสิบทัศที่ได้สั่งสมมา พญามารจึงบันดาลให้เกิดมหาเมฆทำหาฝนตกลงมา น้ำไหลบ่าไปทั่วแต่ก็ไม่อาจทำให้จีวรของพระมหาบุรุษเปียกได้ จึงบันดาลให้เกิดฝนถ่านสีแดงร้อนแรงราวกับไฟนรกแต่ก็กลับกลายเป็นทิพยมาลาบูชาพระมหาบุรุษ พญามารจึงบันดาลให้ฝนชนิดต่างๆตกลงมาจากอากาศ ทั้งเครื่องประหารถ่านไฟไฟนรกและฝนน้ำกรด แต่ฝนเหล่านั้น ก็ไม่อาจทำอันตรายต่อพระมหาบุรุษได้เลย พญามารโกรธเป็นอย่างมาก เร่งไพร่พลให้ไปจับพระมหาบุรุษมาประหารให้ได้ แล้วประกาศว่า ดูก่อนสิทธัตถะ ท่านจงลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้ รัตนบัลลังก์นี้ ไม่ควรแก่ท่าน ควรแก่เรา พระมหาบุรุษตรัสว่า รัตนบัลลังก์นี้ บังเกิดขึ้นด้วยบุญของเรา หาได้เกิดเพราะบุญของท่านไม่ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมลุกเด็ดขาด พญามารขู่ว่า ท่านไม่รู้จักกำลังของเรา เรามีพหลโยธามากมาย มีอาวุธครบครัน ส่วนตัวท่านนั้นน่ะ มีเพียงลำพังคนเดียว ยังกล้ามาลองดีกับเราอีก พระมหาบุรุษตรัสตอบว่า ดูก่อนมาร แม้ตัวท่านก็ไม่รู้กำลังของเรา บารมีสามสิบทัศนี้แหละเป็นโยธาของเรา พื้นดินอันหาวิญญาณมิได้นี้เป็นพยานของเรา เราได้สร้างมหาทานบารมีไว้ ในสมัยเป็นพระเวสสันดรถึงเจ็ดครั้ง แล้วจึงทรงชี้นิ้วพระหัตถ์ขวาลงไปที่แผ่นดิน ทันใดนั้นลมและน้ำที่รองแผ่นดินก็เกิดการสั่นไหว มหาปฐพีซึ่งหนา สองแสนสี่หมื่น โยชน์ก็ไหวขึ้นหกครั้ง น้ำซึ่งเกิดจากอานุภาพแห่งมหาทานบารมี ของพระโพธิสัตว์ ได้หลั่งล้นท่วมท้นเสนามารทั้งหลาย พวกเสนามารทั้งหมดต่างกระจัดกระจายไปในทิศต่างๆ
พระมหาบุรุษทรงหยุดใจนิ่ง ดิ่งเข้ากลางของกลางไปเรื่อยๆ และในที่สุดก็ทรงได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณ ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลารุ่งอรุณนั้นนั่นเอง นับตั้งแต่วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม พระองค์ก็ทรงเทศโปรดสรรพสัตว์ให้บรรลุธรรมตามอย่างพระองค์ จนมีการบังเกิดขึ้นของพระอรหันต์มากมาย จากนั้น ก็ได้ให้หลักการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ด้วยการแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระอรหันต์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ในคืนเพ็ญมาฆบูชา ตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า พรรษา พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ในการโปรดสอนสรรพสัตว์อย่างไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก จวบจนวาระสุดท้าย ก่อนจะปรินิพพาน พระองค์ก็ได้เปิดโอกาสให้ซักถามถึงข้อสงสัยในธรรม และเมื่อไม่มีผู้ใดสงสัยแล้ว จึงแสดงปัจฉิมโอวาทว่า สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลาย จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์คือพระบรมศาสดาเอกของโลกผู้ยิ่งใหญ่ ที่มีประวัติชีวิตอันงดงาม ทั้งเบื้องต้น ท่ามกลาง และเบื้องปลาย ทรงมีคำสอนที่ทำให้มวลมนุษยชาติหลุดพ้นจากกองทุกข์ และเข้าถึงสันติสุขภายในได้อย่างแท้จริง